สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับ พี่น้องทั้งทุกภาคนะครับของประเทศไทยนะครับ อ่าสบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวสินเจ้าพี่น้องทั้งเวียดนามแล้วก็พี่น้องหลายประเทศนะครับเนาะ <laughs> อ่ามื้อนี้นะครับ วันหยุดเด้อพี่น้องนะมีโอกาสไปซื้อเนื้อคือเก่านะครับ ได้เนื้อ เสือมาแล้วก็ไข่หลังเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อเสือไข่หลัง ครับ แล้วก็ ที่เด็ดก็คือได้ได้บีมาพร้อมบีใหญ่บีพกใหญ่เลยนะครับ นะสองร้อยบาทพี่น้องอันนี้ บีพกใหญ่นี่สองร้อยบาท <laughs> มื้อนี้อันเก่าเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ที่ว่าสิกินเป็นปีเป็นเดือนหลายเดือนนะเบิดแล้วนะครับ มื้อนั้นทีมงานมาหานี่คลิปก่อนนะครับทีมงานมาหา นะครับถ่ายไว้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะเพิ่งได้ตัดมีโอกาสได้ตัดนะครับบ่าวเพ็ชรบ่ได้ว่าง พอดีมีงานที่โรงเรียนนะครับเป็นงานเกษียณนะครับจัดงานเกษียณก็เลยได้ อ่าบ่พบบ่ได้พ้อพี่น้องหลาย หลายคลิปนะครับเพิ่งเอามาตัดต่อแล้วก็ลง คลิปที่แล้วนี่แหละนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ บีเดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับว่าการถนอมบีนี่เอาไว้กินโดนๆนี่เฮ็ดจังไดนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งกดผ่านเด้อพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับซื้อมาแล้วนะนะอันนี้หลายกว่าเก่าอันที่แล้วนี่หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้สองร้อยพี่น้อง เดี๋ยวยังบ่ทันได้หั่นเลยเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิพา ไปเฮ็ด บีแล้วก็เอามาหั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับไปแบบ เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อวันหยุด <laughs> เรียกน้ำย่อยพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับเนาะ พี่น้องสองร้อยบาทนะครับ มา นี่ละ เบิ่ง เรื่องอื้อนะครับอันนี้ บี <laughs> พี่น้องบักไงครับไงนี่ เดี๋ยวมาเพ็ชรสิพาเฮ็ดนะครับ เทออกก่อน อันดับแรก นะครับใส่ กะละมังเด้อพี่น้อง กะละมังมาเพ็ชรสิต้ม อุ่นบ่แม่นต้มดอกอุ่นให้มัน สุกจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันสิบ่ได้เสีย แล้วก็สิไปบรรจุขวด เบิ่ง พี่น้อง โอ้ย นี่ อันนี้นี่ เอาไป เดี๋ยวสิต้มใส่เพี้ยพร้อมนะครับแล้วก็ไปหั่นจักหน่อยใส่แจ่วเพี้ยนะครับขมอำลำคือกันนะครับ ผสมน้ำปลาครับพี่น้อง หลายปานนี้จักสามซ้อนใหญ่สามทัพพีใหญ่นะพี่น้อง บ่าวเพ็ชรบ่ใส่หลายดอกจันเวลาเราไปเฮ็ดปรุงแจ่วเพี้ยนะครับก็เติมใส่เอาน้ำปลานะครับ เอาแถมจักหน่อยจักสี่ ใส่หลายๆพี่น้อง หอม อุ่นเตาไฟจักหน่อยครับพี่น้องอุ่นพอให้มัน ร้อนขึ้นจักหน่อยนะครับ บ่ถึงกับร้อนเด้อพี่น้องให้มันพอได้อุ่นขึ้น อ่าเป็นฟอดขึ้นจักหน่อยนะครับ ครับได้แล้วพี่น้องประมาณนี้นะครับกำลังขึ้นฟอดนะครับพร้อมขึ้นฟอด จักหน่อยฟอดน้ำนะครับจักหน่อยแล้วก็โอเคละพอแล้วนะครับพักให้เย็นแล้วก็เฮาก็ไปบรรจุขวดเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้แล้วบีได้สองขวด อ่ะให้ขวดนิดๆนะครับเห็นบ่ นะครับพกโอเค บ่าวเพ็ชรปล่อยให้เย็นแล้วก็ ใส่เรียบร้อยละใส่ขวดไว้แล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนะครับเอาไว้กินได้หลายมื้อนะครับโอ้โหว่าครั้งที่แล้วว่าสิกินหลายเดือน โอ้โหว่าสิอยู่อยู่โดนซ้ำใดเนาะอันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องนะ จัดไปนะครับเดี๋ยวสิหั่นเฮ็ดแจ่วเพี้ย เพี้ยก็ต้มแล้วนะครับ ต้มเรียบร้อยแล้วก็เอาพกดีใส่พร้อมพี่น้องบอกว่าเอาพกพกดีต้มใส่กับเพี้ยน้ำเด้อสัตว์แล้วก็มา ซอยซอยซอย หั่นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้ว ใส่ในแจ่วเพี้ยพร้อมสั่นขมน้ำกันอำลำสั่นเนาะเอาพี่น้อง เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนี่ล่ะ อ่ะเริ่มเนื้อเสือเด้อพี่น้องเบิ่ง บ่เบิดดอกเนื้อเสือนะแต่ว่า เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิจงไว้อัน ย่างพร้อมเดี๋ยวสิเอาประมาณนึงนะครับ นี่เนื้อเสือเฮา เอาส่วนที่ติดมันเนาะพี่น้อง ไปกินได้โอเคแซ่บ ต้นบางๆ ไข่หลังพี่น้อง ไข่หลังนี่ เอาแพออกได้พี่น้อง แล้วห่อ เอาไขมันที่อยู่ทางในนี่ออกนะครับ เฮ็ดแจ่วเพี้ยบัดนี้พี่น้องบ่าวเพ็ชรหั่นถุงบีใส่พร้อมเด้อพี่น้องตามพี่น้องคอมเมนต์มาบอกแนะนำบ่าวเพ็ชรนะครับ พริกผง ผงชูรสครับ ข้าวคั่ว บีพี่น้อง บีที่ ดีที่เฮ็ดมาล่ะนะครับมึง ใส่ขวดนี้ก่อนนะพี่น้องใส่ขวดน้อยนี่ก่อน ที่ไม่ได้หน่อยละ ส่วนใหญ่ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่จากสองซ้อนเนาะพี่น้องขมๆเลยตายบ่เรื่องเลย น้ำปลา น้ำปลานี่อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อเพราะเราผสมใส่ใส่ในบีแล้วพี่น้องว่ามันสิ ส่ำใดเนาะ เล่นก่อน สุดท้ายก็คือ หอมครับ ลงไปเลย จบเจ้าเพีย มา พี่น้อง ได้เวลาแล้วแซ่บกว่าสิเทือ กับข้าวเหนียวเด้อบานนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้แก่ให้เราเด้อจะกินข้าวนะครับ มีไงเลย อ่ะก่อนอื่นนะครับ นี่ใส่เลยนะครับเสือก่อน เสือจะสองตอน นะครับ ไข่หลังเลย นะครับ ครับ แจ่วเพี้ยใส่บีแท้ขมๆนะครับพริก เทียม สิ่งที่พี่บ่าวเพ็ชรมักนะครับ กระเทียมกับพริกนี่แหละกินกับซอยจุแซ่บ จุ่มลงไปคักๆเลย นี่พี่น้อง อ่ะ โอ้ อืม ครับ มีบักทั่วผู้พร้อมมือ อืม บ่ได้พ้อพี่น้องโดนเนาะ คิดฮอดพี่น้องเด้อ ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปหาพี่น้อง เขาท่าเด้อพี่น้อง ไอ้ใส่มันน่ะไอ้ไอ้พุงดีน่ะใส่พร้อมนะ ขมคัก อำลำหรือ เนี่ย สวัสดีบ่มีแนวขาเสื้อเด้อพี่น้องเนาะ มีแนวขาเสื้อเข้าไปในหัว ตรวจคักกว่านี้เด้อ ผักข้าวเด้อพี่น้องเก็บมาตั้งโดน เหี่ยวก่อนเด้อ นี่ นะครับ ไอ้ซ่อนเลยบัดเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เรียกแซ่บๆมันบ่าวเผ็ดอ่ะ มันหยุด ผักนี่บ่าวเผ็ดกินบ่ได้หลายดอกพี่น้อง เอาบ้านให้มันเต็ม เอาแต่ไข่หลังเลย พี่น้องถามว่าไข่หลังรสชาติเป็นยังไง สำหรับบ่าวเผ็ด แซ่บพี่น้อง มัก อุ่นเนื้อเสือ หรือไม่สดๆ แดงกินครึ่ง เอาตอนนึงก่อนมันสิหยาบเอาแต่ไข่หลังใส่ ใส่เวลายำโดนเนื้อเสือพี่น้อง กับบรรยากาศเริ่มร้อนแล้วล่ะ ฝนก็เริ่มเช้าตกแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง ทางบ้านประเภทอ่ะ นี่ปก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใส่เสือ ไข่หลังพี่น้อง เนี่ย เนื้อเสือมื้อนี้บ่ถึงกับหยาบแล้วก็บ่ถึงกับกับพลอยพี่น้อง มันยำมันแต่จั่วๆดี อ๋อ อีกคำหนึ่งนะพี่น้อง ย่านคลิปมันโดน พี่น้องก็สิให้อีก คำยังไงเอาแต่ไข่หลังเด้อบัดนะ อืม กินน้ำใดก็แซ่บกว่าสุดๆนะพี่น้องกินเนื้อเนี่ยนะครับ ขอเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกับข้าวนี่อย่า บ่ต้องรีบเร่งนะครับขอเฮ็ดไปเรียกน้ำย่อยไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ ซอยจุไข่หลัง กับเนื้อเสือฮ้องไห้ <laughs> เนาะ กินยามใดก็แซ่บกว่าซุเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้นะครับบ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง